เปิดประตูสู่กกต
เปิดประตูสู่ กกต
เปิดประตูสู่ กกต.เลือกตั้งระดับชาติ
เลือกตั้งท้องถิ่น
เป็นหน้าที่ของคนไทย
ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเหล่านี้ กับรายการเปิดประตูสู่กกต.
ดำเนินรายการโดย นันประพัฒน์ เฉลิมสินหิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดประตูสู่กกต.ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เราเจอกันเป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์ช่วงบ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับเรื่องราวของความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้งการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในประเด็นเรื่องของการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ ซึ่งวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติหนึ่ง เราอยู่กับคุณสุธาทิพย์ ชคทานนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะคุยกันนะคะ ก็น่าจะสอดคล้องกับการที่จะมีการเลือกตั้งในส่วนของนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะคะ ซึ่งในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนี้ถ้าทวนเป็นองค์ความรู้กันสักนิดนึงนะคะ คุณสมบัติของบุคคลทั้งสมาชิกและนายกมีลักษณะแบบไหนแล้วสำหรับคนที่ไปใช้สิทธิ์ต้องมีลักษณะแบบไหนคะ
ค่ะในส่วนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้นะคะ ในส่วนของคุณสมบัตินะคะ ก็จะมีบัญญัติกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมาตรา สามสิบแปด นะคะ ซึ่งจะกำหนดไว้สำคัญหลักการสำคัญ สี่ ประการนะคะ ในประเด็นแรกนะคะ คือมีสัญชาติไทย โดยบุคคลนั้นต้องมีสัญชาติไทยนะคะแต่คนที่รับการแปลงสัญชาติมาเนี่ยต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี สองนะคะ มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง สำหรับการเลือกตั้งเทศบาลนะคะ ก็ได้แก่คนที่บุคคลที่เกิดก่อนวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ สามนะคะ มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้งนะคะสำหรับการเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยก็จะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะคะ ก่อนวัน ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ และประเด็นที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของคุณสมบัติอื่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด อันนี้ถ้าเราไปดูในส่วนของพระราชบัญญัติเทศบาลนะคะ พศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ซึ่งเป็น กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะเราไปดูเปิดดูแล้วเนี่ยก็คือไม่ได้กำหนดคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของผู้มีสิทธิเลือกตั้งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะนั่นก็คือในส่วนของผู้มีสิทธิ์เนี่ยก็จะมีสามประเด็นหลักๆก็คือเรื่องสัญชาติไทยเรื่องอายุไม่เกินอ่าไม่ไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งแล้วก็การมีชื่อนะคะอยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่าหนึ่งปีค่ะ
ค่ะ และจากเดิมนะคะ อาจจะมีคนที่เคยไม่ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง เขาก็อาจจะมีเรื่องราวของสิทธิในการเลือกตั้งสิทธิอะไรที่มันขาดขาดหายไป เวลาเราจะไปตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิในการเลือกตั้งที่จะใช้เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้อย่างไร และจะตรวจสอบได้ไหมว่าเราต้องไปเลือกตั้งที่ไหน เกิดย้ายทะเบียนบ้านมาไม่กี่ไม่กี่เดือน เอ๊ะ มันจะต้องเลือกที่ใหม่ที่เก่ายังไงคะ
ค่ะ ได้ค่ะสามารถตรวจสอบได้นะคะ โดยวิธีการตรวจสอบนะคะ ช่องทางเนี่ยที่เรากำหนดไว้น่ะมันจะมีอยู่สี่ช่องทางหลักโดยสองช่องทางแรกเนี่ยเป็นช่องทางที่เราดำเนินการตามกฎหมายนะคะกฎหมายกำหนดว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างส่วนอีกสองช่องทางที่เหลือเนี่ยก็เป็นช่องทางที่เราพัฒนาโดยนำระบบเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยในการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนี่เรามาดูกันในประการแรกก็คือเรื่องการตรวจสอบในประเด็นแรกก็คือตรวจสอบจากประกาศบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะคะซึ่งจะมีการปิดประกาศนะที่ว่าการอำเภอที่ว่าการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและที่เลือกตั้งหรือบริเวณใกล้เคียงนะคะทั้งนี้กฎหมายกำหนดว่าให้ปิดประกาศก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วันในที่นี้ก็คือจะต้องปิดประกาศนะคะ ในวันที่ภายในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ส่วนที่สองก็คือการทำหนังสือแจ้งเจ้าบ้านนะคะซึ่งนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเนี่ยจะเป็นผู้แจ้ง
อ๋อค่ะ
บัญชีรายชื่อผู้แจ้งรายชื่อนะคะไปตามเจ้าบ้านที่กำหนดไว้ตรงนี้เราต้องดำเนินการก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบห้าวันก็คือภายในวันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะส่วนสองประเด็นหลังก็คือ ตรวจสอบจากแอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะซึ่งตรงนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นคนจัดทำขึ้นก็สามารถตรวจสอบทั้งได้ในส่วนของอ่าการเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะคะแล้วก็สถานที่ที่จะไปใช้สิทธิเลือกตั้ง และประเด็นที่สี่นะคะก็คือตรวจสอบจากเว็บไซต์คนไทย ดอท คอม นะคะซึ่งกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ดูแลระบบอยู่ตอนนี้สามารถดำเนินการตรวจสอบได้แล้วค่ะ
ค่ะ ถ้าเราไปตรวจสอบแล้วปรากฏว่าพบว่ามีชื่อแปลกปลอมมาอยู่ในทะเบียนบ้านบ้านเรา หรือว่า
ค่ะ
ถ้าเราถูกถูกแจ้งมานะคะว่าชื่อของเรานอกจากจะอยู่ในทะเบียนบ้านเราแล้ว ชื่อของเราไปโผล่ในทะเบียนบ้านคนอื่นด้วย อ่า อย่างเงี้ยค่ะเราเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะมีมีกระบวนการนะคะสำหรับในการเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อนะคะซึ่งกฎหมายกำหนดไว้ว่าในกรณีที่เราจะขอเพิ่มชื่อนะคะตรงนี้ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะหรือบุคคลที่เป็นเจ้าบ้านนะคะเห็นว่าตนเองหรือมีชื่อของบุคคลอื่นนะคะ มีชื่อของบุคคลในทะเบียนบ้านของตนเนี่ยไม่ปรากฏในบัญชีรายชื่อ ของหน่วยเลือกตั้งที่ตนหรือผู้นั้นสมควรจะเป็นชื่อจะมีชื่อในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ย ก็ให้นำสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านนะคะและบัตรประชาตัวประชาชนหรือบัตร ประจำตัวอื่นที่ทางราชการออกให้เนี่ยมายื่นคำร้องเพื่อขอเพิ่มชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวัน ก็ต้องดำเนินการภายในวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ส่วนการขอถอนชื่อนะคะ
อ๋อค่ะ
ก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่เห็นว่าในบัญชีรายชื่อของหน่วยที่ตนอยู่เนี่ยมีชื่อผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ ก็ให้ผู้นั้นเนี่ยสามารถยื่นคำร้องขอถอนชื่อ บุคคลดังกล่าวออกจากบัญชีรายชื่อนะคะต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันเช่นกันค่ะ และสำหรับกรณีผู้ที่เป็นเจ้าบ้านนะคะเห็นว่าในบัญชีรายชื่อเนี่ยปรากฏชื่อบุคคลอื่นนะคะในทะเบียนบ้านของตนโดยที่บุคคลนั้นน่ะไม่ได้อยู่จริงนะคะไม่ได้อยู่ไม่ได้มีชื่ออยู่ก็ให้เจ้าบ้านนะคะหรือบุคคลที่เจ้าบ้านมอบหมายเนี่ย นำสำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านไปแสดงเป็นหลักฐานต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันเช่นเดียวกันค่ะหรือจะนำหลักฐานดังกล่าวนะคะไปยื่นต่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในวันเลือกตั้งก็ได้เช่นกันค่ะ
อ๋อค่ะเรื่องที่สร้างความสับสนกับชีวิตในเรื่องของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ไหนเนี่ยคือชื่อฉันอยู่ในทะเบียนบ้านแล้วก็คนที่มีการย้ายบ้านในช่วงปีนั้นพอดีนะคะ ตอนแรกอยู่กรุงเทพย้ายบ้านไปอยู่เชียงใหม่และอีกสักพักหนึ่งมีการเลือกตั้งอ้าวตกลงฉันจะต้องไปเลือกกรุงเทพหรือฉันต้องเลือกเชียงใหม่ช่วยอธิบายตรงนี้สักนิดนึงค่ะ
ค่ะได้ค่ะอ่าก่อนอื่นต้องต้องอธิบายให้ฟังเลยนะคะว่า อ่าในแต่ละจังหวัดเนี่ย จะมีรูปแบบการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ที่อยู่รวมกันอยู่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็แบ่งเป็นนะคะหนึ่งคืออบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดตรงนี้จะกินพื้นที่ทั้งจังหวัด ส่วนที่สองที่จะมีก็คือเทศบาล นะคะและที่สามก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลทั้งเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองตามเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งถูกครอบโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะยกเว้นกรุงเทพมหานครกับเมืองพัทยาของจังหวัดชลบุรีซึ่งเราถือว่าเป็นเขตปกครองพิเศษ นะคะอันนั้นถ้าเราดูแล้วเราจะรู้แล้วว่าเขตการปกครองเนี่ย แต่ละส่วนเนี่ยมันก็จะ แยกกันอยู่อันนี้เรามาดูในส่วนของเทศบาลนะคะสำหรับการเลือกตั้งเทศบาลเนี่ยจากคำถามถ้าบอกถามว่าถ้าย้ายทะเบียนบ้านข้ามจังหวัดไปเลยเนี่ย ก็ต้องอธิบายว่าเขตเลือกตั้งของเทศบาลเนี่ยจะอยู่ เฉพาะเขตของเขาถ้าคุณย้ายออกนอกจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็จะกลายเป็นคนที่ย้ายออกจาก เขตเลือกตั้งไปแล้วเพราะไม่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนะคะนั้นกรณีคนที่ย้ายออกจาก เขตเทศบาลหรือย้ายทะเบียนบ้านข้ามจังหวัดนะคะสำหรับการเลือกตั้งเทศบาลเนี่ย จะทำให้มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งเป็นเวลาติดต่อกันน้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันเลือกตั้งบุคคลนั้นก็จะเป็นผู้ไม่มีสิทธิเลือกตั้งและไม่ถูกจำกัดสิทธิตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ
อืมค่ะ คือคือกรณีย้ายข้ามจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นกรณีหนึ่งกับกรณีที่ย้ายข้ามข้ามพื้นที่ในเขตเทศบาลของในจังหวัดเดียวกันก็จะก็จะต่างกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
อ่า จ้ะใช่ค่ะอ่าสำหรับค่ะสำหรับเทศบาลก็จะอธิบายอย่างนี้นะคะเทศบาลตำบลเนี่ยก็จะมีสองเขตเทศบาลเมืองสามเทศบาลนครสี่อย่างกรณีที่ อ่าถามมาเนี่ยนะคะหมายความว่าย้ายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันแต่ข้ามเขตใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่ไหมค่ะในกรณีนี้นะคะกฎหมายเนี่ยก็ให้สิทธิ์ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งว่าสำหรับบุคคลที่ย้ายทะเบียนบ้านออกจากเขตเลือกตั้งหนึ่งไปยังเขต เลือกตั้งหนึ่งภายในเขตเทศบาลเดียวกันเนี่ยบุคคลนั้นมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนนะคะ ในหน่วยออกเสียงนายกเทศมนตรีในเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ นะคะส่วน การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยให้กลับไปใช้ ในเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครั้งสุดท้ายครบหนึ่งปีเพราะว่าการเลือกตั้งเทศบาลตอนนี้ใช้สิทธิ์ซ้อนกันอยู่สองอย่างคือในส่วนของนายกกับสมาชิกถ้านายกเนี่ยคือกินพื้นที่ทั้งเทศบาลไม่ว่าคุณจะย้ายไปจากเขตหนึ่งไปเขตสองหรือจากเขตสองไปเขตหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันดังนั้นคุณจะมีสิทธิ์
ค่ะ
เลือกนายกเทศมนตรีในเขตที่คุณย้ายทะเบียนบ้านไปใหม่นะคะส่วนสมาชิกเนี่ยต้องกลับไปใช้ในเขตเดิมที่ตนมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครบหนึ่งปีค่ะ
ค่ะแล้วกรณีที่แบบบางบางเทศบาลนะคะมีการยกฐานะค่ะวิธีการมันเปลี่ยนไปไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อก็อ่ามันจะยกจากระดับต้นก็คือเทศบาลตำบลนะคะ
อ่าค่ะ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเทศบาลเมืองแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเทศบาลนคร
ค่ะ
นี่ถามว่ากระบวนการ มันเปลี่ยนแปลงไหม คือหนึ่งจะอธิบายว่าหนึ่งพื้นที่พื้นที่ยังคงเป็นพื้นที่เดิม
ค่ะ
แต่จำนวนเขตเลือกตั้ง ของเทศบาลแต่ละระดับเนี่ย จะเปลี่ยน
ก็จะไม่เหมือนกัน
จะเปลี่ยนไปใช่ค่ะจะเป็นสองเขตสามเขตและสี่เขตอันนี้ขึ้นอยู่กับการประกาศแบ่งเขตนะคะดังนั้นก็ต้องดูว่าคุณย้ายเนี่ยถ้าคุณย้ายในอย่างเทศบาลนครเนี่ยมีสี่เขตคุณย้ายจากเขตหนึ่งไปเขตสามเขตหนึ่งไปเขตสี่เงี้ยนายกคุณเลือกได้ในเขตที่คุณย้ายไปส่วนสมาชิกคุณต้องกลับมา
ค่ะ
เขตเดิมที่คุณมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครบหนึ่งปีค่ะค่ะก็ก็อย่างที่ทราบคือเราห่างหายจากการเลือกตั้งไปค่อนข้างหลายปีคราวนี้พอมาเริ่มเลือกตั้งตามกฎหมายเลือกตั้งปีหกสองเนี่ย ทุกอย่างมันถูกพัฒนาขึ้นไปนะคะทั้งในส่วนของท้องถิ่นเองและกฎหมายเราเองเนี่ยพอมันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
เขตเลือกตั้งเราต้องประกาศใหม่หมดนะคะตรงนี้ก็ก็อยากให้ท่านไปดูว่า เอ่อ มันมีการประกาศแบ่งเขตไปท่านอยู่ในเขตไหนนะคะในเขตนั้นเนี่ย แล้วท่านอยู่ในหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่เนี่ยค่ะมันมันข้อมูลอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันห่างหายจากการจัดการเลือกตั้งไปหลายปีค่ะท่านค่ะ
ค่ะ เนื่องจากว่าเป็นเรื่องของการเลือกตั้งท้องถิ่น ก็น่าจะมีผลผูกพันจากการเลือกตั้งอบจในช่วงปลายปีที่แล้ว ถ้ามีคนไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ ปลายปีที่แล้ว แล้วมาใช้สิทธิ์คราวนี้ จะเป็นยังไงคะ
อ่าค่ะเดี๋ยวถ้าถ้ามาในถึงส่วน การ เมื่อก่อนเราคุ้นชินนะคะคนที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจะเสียสิทธิ์แต่ตอนนี้กฎหมายเปลี่ยนละ
ค่ะ
ไม่ใช้คำว่าเสียสิทธิ์ใช้คำว่าถูกจำกัดสิทธิ์นะคะนี่เดี๋ยวพี่จะขออธิบายก่อนว่าในส่วนของการจำกัดสิทธิ์นะคะจะเกิดกับกลุ่มบุคคลที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งและไม่ได้แจ้งเหตุนะคะตามที่กฎหมายกำหนดหรือว่าได้แจ้งเหตุที่ไม่ปราดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วแต่เหตุนั้นเนี่ย พิจารณาแล้วไม่เป็นควร นะคะก็จะทำให้บุคคลนั้นถูกจำกัดสิทธิ์นะคะ โดยสิทธิ์ที่จะถูกจำกัดก็คือหนึ่งคือสิทธิ์ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมัครรับเลือกเป็นวุฒิสภาสมาชิกวุฒิสภาสองสมัครรับเลือกตั้งเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้านตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะ ปกครองท้องที่นะคะสาม เข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการลงคะแนนเสียงเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สี่การดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตามกฎหมาย ว่าด้วยระเบียบข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองตามกฎหมายว่าด้วยระเบียบข้าราชการรัฐสภานะคะ ห้า ดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษานะคะหรือคณะ ที่ปรึกษาของผู้บริหารท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหกค่ะคือห้ามดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการประธานสภาท้องถิ่นและเลขานุการ รองประธานสภาท้องถิ่นตามกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งระยะเวลาการจำกัดสิทธิ์เนี่ยจะมีกำหนดครั้งละสองปีนับตั้งแต่วันเลือกตั้งที่ผู้นั้นไม่ไปใช้สิทธิ์นะคะอันนี้เราย้อนกลับไปในประเด็นที่ถามว่า ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบจ.เมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามจะมีสิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หรือไม่นะคะ ตรงนี้ตอบได้เลยค่ะว่ามีค่ะถ้าหากคุณมีคุณสมบัติตามที่เราได้คุยกันในข้อแรกนะคะคือตามกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นมาตราสามสิบแปดที่กำหนดไว้ในสี่ประเด็นแรกนะคะท่านก็จะมีสิทธิ์เลือกตั้งและไม่เพราะว่าการจำกัดสิทธิ์ที่เราได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ไม่รวมถึงการจำกัดสิทธิ์ในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งต่อไปค่ะ
เรื่องของการจำกัดสิทธิ์จะได้คืนมาหลังจากที่มีการไปใช้สิทธิ์ใหม่ไหมคะ
ไม่มีค่ะเพราะว่า กฎหมายกำหนดไว้ว่าสองปีนะคะ ครั้งละสองปี นับตั้งแต่วันที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ
เพราะ
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของประชาชนเลย
ไม่ไม่มีการกลับ
คือคุณคุณห้ามปฏิเสธเรื่องราวของการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เว้นแต่คุณมีเหตุว่าคุณมีเหตุจำเป็นช่วยกรุณาแจ้งสักนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ
กกต.ก็มีความยืดหยุ่นให้ท่านนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าเขาจะตัดเลยอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อ่าค่ะ
ใช่ค่ะก็ก็สามารถแจ้งได้นะคะก่อนวันเลือกตั้งเจ็ดวันหรือหลังวันเลือกตั้งเจ็ดวันนะคะตรงนี้
อ๋อค่ะ
เรามีกำหนดระยะเวลาให้ท่านสามารถยื่นได้นะคะ
ค่ะสำหรับบุคคลใดคะที่มีลักษณะต้องห้ามที่ไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งในส่วนของนายกเทศมนตรีแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนะคะ
ค่ะสำหรับผู้ที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะจะกำหนดอยู่ในมาตราสามสิบเก้าของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะประเด็นแรกก็คือเป็นภิกษุสามเณรนักพจน์หรือนักบวชนะคะสองอยู่ในระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดหรือไม่ก็ตามสามถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายสี่ค่ะวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบและห้านะคะมีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นกำหนดซึ่งก็อย่างที่ได้นำเรียนในข้างต้นก็คือกฎหมายของการจัดตั้งเทศบาลเนี่ยไม่ได้กำหนดลักษณะเพิ่มเติมไว้ก็จะมีก็สรุปแล้วก็จะมีสี่ประเด็นค่ะ
ค่ะสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้เชื่อว่าทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็จะต้องทำงานกันอย่างเต็มที่พร้อมกับทั้งมีการอบรมให้ความรู้นะคะส่งต่อไปถึงบุคคลที่เป็นผู้นำในองค์กรผู้นำในชุมชนเพื่อที่จะมอบความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเลือกตั้งให้ให้เท่าทันกับกฎหมายในยุคใหม่ๆด้วยนะคะมีอะไรอยากจะฝากไว้ตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะก็จะขอนำเรียนเลยนะคะว่าการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะเป็นการเลือกตั้งตามบทเฉพาะกาลของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะคะซึ่งกกต.เนี่ยได้กำหนดให้มีการเลือกตั้งนะคะสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีทั้งหมดพร้อมกันทั่วประเทศก็จำนวนทั้งหมดทั้งสิ้นก็ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง แห่งนะคะอันนี้นับเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นประเภทที่สองหลังจากที่เราได้จัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกท่านที่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งให้ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้งนะคะณหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อเลือกผู้แทนนะคะไปทำหน้าที่ในการบริหารและพัฒนาท้องถิ่นของท่านค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราค่ะ จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ท่านผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการเลือกตั้ง และการออกเสียงประชามติหนึ่ง คุณสุธาทิพย์ ชคทานนท์นะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ แล้วจะไปฟังเรื่องราวของคำศัพท์เลือกตั้งกันค่ะ
เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใสกับกกตตอน เทศบาลนคร
โอ๊ยประหลัดไก่ เมื่อวานน่ะ เจ๊เข้าเมืองไปหลงในเทศบาลนครมา แหมมันช่างใหญ่โตซะจริง เฮ้ย จะทำยังไงบ้านเราจะเป็นเทศบาลนครแบบเขาได้บ้างนะ
โอ้โห ฝันใหญ่เสียจริงเลยนะครับ จะเป็นเทศบาลนครได้เนี่ยท้องถิ่นนั้นต้องมีประชากรตั้งแต่ ห้าหมื่น คนขึ้นไป และมีรายได้พอสมควรแก่การปฏิบัติหน้าที่ ถึงจะได้รับการพิจารณายกฐานะเป็นเทศบาลนครได้นะครับ แล้วรู้ไหมว่าเทศบาลนครเนี่ยมีสภาเทศบาลจำนวน ยี่สิบสี่ คนเชียวนะ โดยทั้งนายกและสมาชิกสภาเทศบาลนครมาจากการเลือกตั้งโดยตรง มีวาระสี่ปีเท่ากันครับ แต่นายกดำรงตำแหน่งติดต่อกันเกินสองวาระไม่ได้นะครับ อยากเป็นต่อก็ค่อยมาสมัครใหม่ เมื่อพ้นสี่ปีไปแล้ว ส่วนหน้าที่หลักๆก็รักษาความสงบเรียบร้อย จัดการศึกษาและให้บริการสาธารณะเหมือนเทศบาลอื่นๆนั่นแหละครับ
กกตสุจริตโปร่งใสเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
ช่วงคำศัพท์เลือกตั้ง
สำหรับในวันนี้นะคะคำศัพท์เลือกตั้งวันนี้อยู่กับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรันค่ะคำศัพท์เลือกตั้งที่จะนำเสนอให้คุณผู้ฟังทราบกันก็คือคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งเราเน้นสำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในช่วงนี้คือช่วงของการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะคะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะก็คือคุณต้องเป็นคนเป็นคนไทยสัญชาติไทยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าคุณแปลงสัญชาติคุณจะต้องได้สัญชาติไทยมาแล้ว ไม่ไม่น้อยกว่าห้าปีนะคะและอายุก็เป็นเรื่องสำคัญค่ะคุณจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีในวันเลือกตั้งนะคะแล้วก็ชื่อของคุณจะต้องปรากฏอยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง มาเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับจากวันเลือกตั้งเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีการย้ายทะเบียนบ้านหรือว่ามีการย้ายที่อยู่ต้องตรวจสอบดีๆนะคะว่าท่านย้ายมาเกินหนึ่งปีหรือเปล่าไม่เช่นนั้นชื่อของท่านก็จะไปปรากฏอยู่ในที่อยู่ที่เคยอยู่เดิมแล้วก็ต้องไปใช้สิทธิ์ในที่อยู่นั้นแล้วก็อาจจะเป็นเหตุที่ทำให้ท่านไม่สามารถที่จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตรงนี้ก็สำคัญพอไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วอย่าลืมไปแจ้งเหตุต่อทางกกต.เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์นะคะนี่คือเรื่องของคุณสมบัตินอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องของคุณสมบัติอื่นๆตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดนะคะโดยเฉพาะในการย้ายทะเบียนบ้านจากเขตเลือกตั้งหนึ่งไปยังเขตอีกเลือกตั้งหนึ่งภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดียวกันเนี่ยนะคะก็จะทำให้บุคคลที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งนั้นมันอาจจะน้อยกว่าหนึ่งปีนับนับถึงวันเลือกตั้งบุคคลนั้นก็จะต้องมีสิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งที่ตนมีชื่ออยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้รับองค์ความรู้แล้วก็เสริมสร้างองค์ความรู้ต่างๆให้กับทางประชาชนให้เข้าใจกันยิ่งขึ้นไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหากับเปิดประตูสู่กกต.ประจำวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะรับฟังรายการเปิดประตูสู่กกต.ได้เป็นประจำทุกๆวันอาทิตย์บ่ายสองครึ่งถึงบ่ายสามโมงกับดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนและเราจะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ